สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแคทอีกแล้วนะคะ เซลแคทขายรถบรรทุก isuzu King ยนต์ค่ะ วันนี้เซลแคทพามาดูรถเครนนะคะ และก็พิเศษเพิ่มเข้ามา คันนี้ก็จะมีกระบะดัมด้วยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะ เป็นทั้งรถเครนแล้วก็รถดัมในคันเดียวกันนะคะ ใช้งานได้อเนกประสงค์เลยค่ะ อ่าเรามาดูเครนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ติดตั้งเครนนะคะเป็นมือหนึ่งเลยนะคะ เป็นแบรนด์ยูนิครุ่น วี สามสี่ศูนย์ นะคะ ขนาด สาม ตัน สาม ท่อนหรือว่า สาม ปอกนั่นเองค่ะ ก็หลายท่านนะคะก็สอบถามเข้ามานะคะว่าแต่ละท่อนนะคะความยาวที่สามารถยืดได้นะคะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะหนึ่งท่อนก็สามารถยืดได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตรนั่นเอง อย่างคันนี้ สาม ท่อนนะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตรนะคะ สี่ท่อนก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรค่ะ ทั้งนี้ก็อยู่ที่หน้างานค่ะว่าอยากใช้สั้นใช้ยาวขนาดไหนนะคะ ก็แจ้งทางเซลล์ได้เลยนะคะสำหรับ สาม ท่อนหรือว่า สี่ ท่อนก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ ที่นิยมใช้กันในหน้างานนะคะสำหรับขนาดของเครนนะคะ ก็มีหลากหลายให้เลือกใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ สอง ตัน สองจุดห้า ตัน สาม ตัน สี่ ห้า ตัน หก ตันนะคะ ก็มีหมดเลย มีทั้งมือหนึ่ง มือสอง หลากหลายแบรนด์นะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ สะดวกแบบไหนตามงบประมาณนะคะ ปรึกษาได้นะคะ กำลังงบประมาณยังไม่เยอะก็ใช้มือสองก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากจบๆไปเลยมือหนึ่งอย่างคันนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลยจ้าอ่าส่วนรุ่นรถนะคะที่ใช้ในการติดตั้งเครนและก็ติดตั้งกระบะดัมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหกล้อขนาดกลางนะคะ frr สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ความยาวอยู่ที่ ห้าเมตรหก นั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจกำลังมองหารถบรรทุกนะคะไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถปรึกษาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ต่อตัวถังแบบไหนพูดคุยกันได้ค่ะ หน้างานเป็นแบบไหนก็มาพูดคุยกันค่ะ หรือว่าอยากได้รถเครนแบบนี้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกันนะคะ เซลแคทอยู่ที่ isuzu คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ อยู่ติดติดกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ มาง่ายมาสะดวกค่ะ มาไม่ถูกก็โทรมา สอบถามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ พามาชมรถเครนนะคะ แล้วก็ติดตั้งกระบะดัมในคันเดียวกัน เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเซลแคทจะมารีวิวนะคะ แล้วก็พาชมรถบรรทุก isuzu รุ่นไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเซลแคทขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ